อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเลขความฝันของคุณพี่กมลชนก ก็คือเลขสองกับสี่ครับสองกับสี่นะครับมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องตัวนี้นะครับแต่ถ้าสามสูตรนี้มีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ก็คือมีเหมือนกันก็คือเลขท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะ นำเรื่องราว ของคุณกมลชนก นะครับที่ inbox มาทางเพจ อยากให้แก้นะครับความฝัน นะแก้เป็นตัวเลขให้หน่อย เอาเป็นว่านะครับความฝันของคุณกมลชนกที่บอกว่าอาจารย์คะเล่าความฝันวันอาทิตย์เนี่ย ใกล้สว่างแล้วนะครับ ฝันว่าไปจับปลากับกุ้งได้เยอะมาก อยากจะให้ผมเนี่ย แก้ความฝัน เป็นตัวเลขให้หน่อย ในส่วนของปลานี่ก็เราก็รู้แล้วปลานี่แปดแน่นอนจับนี่ห้าแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขความฝันของคุณพี่กมลชนกที่ให้มาแปลเป็นตัวเลขให้นะครับ เอาแบบเร็วๆเลย นะครับไม่รู้จะแปลถูกหรือเปล่านะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครูบาอาจารย์ท่านอื่นอาจจะแปลเป็นตัวอื่นได้นะครับความฝันก็ผมตีเป็นตัวเลขแปดไปก่อนฮะแปดกับห้า แปดกับห้าไว้ก่อนเลยมีตัวเด่นแปดกับห้าแต่จริงๆนะครับในในความฝันฝันว่าจับอะไรนะจับปลากับกุ้งได้เยอะเนี่ย ซึ่งเขามีสูตรของเขาอยู่แล้วเลขนำโชคของของความฝันนี้นะครับ ก็คือเลขสองกับสี่ครับ มีเลขสองกับสี่ อันนี้คือเลขนำโชคเลยนะครับคำว่านำโชคอาจจะแปลเป็นอย่างอื่นได้ นะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมีตัวไหนบ้างในสูตรเดิมๆนี่เขาบอกว่าตัวเลขที่ความฝันเกี่ยวกับปลากับกุ้งจะมีเจ็ดสองครับหรือสองสี่ เอาสองสี่กับเจ็ดสองคุณพี่ จำไว้ให้ดีนะแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสองกับสี่นะครับมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องตัวนี้นะครับแต่นะครับปัจจุบันนี่เขามีการเปลี่ยนแปลงสูตรให้ ไม่เหมือนเดิม นะความฝันเพราะว่าปลากับกุ้งจะมีตัวไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกันอีกนะครับอ่ะฟังให้ดีนะครับ ความฝันนะครับผมเขียนไปแล้วนะครับความฝันที่เกี่ยวข้องมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องในในความฝันนี้นะครับมีสองแปดแปดสองครับแล้วก็สามสี่ แปดสี่และแปดแปด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองแปดแปดสอง สามสี่แปดสี่ แล้วก็แปดแปดครับ นี่คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องนอกเหนือสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมนี่มีสองสี่เจ็ดสองใช่ไหมครับสูตรใหม่ๆที่เขาทำขึ้นมานะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็คือ สองแปดแปดสอง สามสี่ แปดสี่และแปดแป ด ทีนี้ฝันวันอาทิตย์โอ้โหรุ่งสางเขาบอกว่าคนฝันรุ่งสางนี่จำแม่นเฮ้ยจำแม่นนะไม่ใช่จำแม่นจะแม่น เขาเรียกว่าคนฝันแม่นช่วง ช่วง สลัวสลัว อ่ะมาดูเลขกำลังวันบ้าง กำลังวันนี่มันแบ่งแบ่งออกเป็นหลายสูตรนะครับอย่างสูตรแรกก็คือ วันอาทิตย์เลขกำลังวันก็คือหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่อีกสูตรหนึ่งก็จะมีหนึ่งเจ็ดแปด อีกสูตรหนึ่งก็มี เจ็ดแปดเก้า แต่ถ้าสามสูตรนี้มีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ก็คือมีเหมือนกันก็คือเลขแปดใช่ไหมครับ เลขแปด อ่ะใช้ตัวเลขแปดเป็นตัวตั้งแล้วเลขรองลงมาไม่มีนะ นะเลขเจ็ดอ๋อเลขรองลงมาก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดเนี่ยจะมีเหมือนกัน สองตัวแต่แปดมีทั้งสามสูตรเลย แต่เจ็ดจะมีสองสูตรเท่านั้นเราจะเอาเลขแปดเป็นตัวเด่นเลขรองคือตัวเลขเจ็ดนะครับ ไปดูว่าเลขตัวไหนที่มีเลขแปดบ้าง เลขแปดก็จะมีแปดแปดและตัวหนึ่งนะครับไล่จากเอาไล่จากน้อยไปหามากดีกว่ามีตัวไหนบ้างที่มีเลขแปด มีสองแปดแปดสองและแปดสี่แปดแปด มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะคนที่ฝัน แบบนี้ นะครับคนที่ฝันแบบนี้ อ่ะตัวต่อไปมีเลขเจ็ด เจ็ดจะมีหรือเปล่าในสูตรของตัวนี้ นะครับเลขฝัน นะครับแก้เลขฝันไม่มีเลขเจ็ด แต่เป็นสูตรเดิมจะมีเลขเจ็ดนะครับสูตรใหม่ไม่มีเลขเจ็ดสูตรเดิมจะมีเลขเจ็ดอยู่ เพราะฉะนั้นดึงเลขเจ็ดก็คือตัวเจ็ดสอง เราจะได้ตัวเด่นนะครับ ทั้งหมดที่ถอดออกมา ตัวไหนไม่เกี่ยวข้องเอาออกไปก่อนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาเฉพาะเจาะจงเป็นแนวทางนะครับตัวเด่นอีกตัวเดิมก็คือมีเลขเจ็ดนะครับเจ็ดสองครับทิ้งไว้เลย ตัวต่อไปนะครับ สองแปดแปดสองครับ แล้วก็แปดสี่แปดแปด เลขแปดเป็นตัวเด่นนะครับเราเอาเลขกำลังวัน ทั้งสามสูตรมารวมกันคือได้เลขกำลังวัน เดียวกันคือเลขแปด งวดนี้จะมีแปดหรือเปล่าไม่รู้แต่ความฝันของคุณพี่เขา จับปลา จับกุ้งได้เยอะ แปลเป็นเลขได้ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ เลขแปดชอบหรือเปล่าครับคุณพี่ ที่ถามผมมานะครับตอบให้ อันนี้ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า แต่ผมได้ประมาณนี้และท่านผู้ชมนะครับแปลความฝันที่คุณพี่ บอกว่าฝันว่าจับได้ ได้จับปลาจับกุ้งได้เยอะมาก ในช่วง ใกล้สว่างหัวของวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นผมเลยเอาเลขกำลังวันอาทิตย์มาบวกมา มาวิเคราะห์ด้วย ซึ่งแต่ละสูตรมันก็จะมีเลขแปดมา ลองลงมาก็คือเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นเลขตัวเด่นก็คือเลขแปด แปดก็จะมีตัวไหนบ้าง ว่าไปแล้ว อันนี้ ไม่รู้นะเป็นแนวทางให้กับคุณพี่ ที่ถามมาแล้วก็ให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ใครแปลเป็นตัวอื่นบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับอ่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านอื่นๆนอกเหนือจากตัวเลขที่ผมได้บอกเอาไว้ เอาเป็นว่าในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่คืนเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี กับการเสี่ยงโชคเรื่องของตัวเลข แล้วถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจนะครับขอให้มีโชคอย่างอื่นเข้ามาทดแทนเรื่องของสุขภาพเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีก็แล้วกันขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมนิวาไรตี้ครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ